สวัสดีค่ะ ชื่อเจียเจียนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นการลงโทษของน้องเข้มสุดหล่อนะคะ น้องเข้มสุดหล่อนะ
ในรถครับในรถ
น้องเข้มน้องเข้มมาเร็วมาเร็วอย่าให้เสียเวลา
แกมอย่าได้เวลาที่เร็ว มาเร็วแกม
เข้มน้องเข้มเร็วเร็ว เร็วเร็ว
เดี๋ยวค่อยไปเหลาเดี๋ยว
ไม่ได้รู้ไม่เหมือนแต่จริงเลย
เขาบอกว่าแพ้ก็คือแพ้แค่
ทำไมได้บอกมา
รำเป็ดรอบรถครับ
เดินเป็ดรอบรถ
เร็วเล็กมันก็เวอร์ปีกคนอื่นมาทำกัน
สามรอบ
เอานะคะ ให้น้องเข้มนะคะเดินเป็ด 3 รอบนะคะ
เอาสามรอบสอง รอบพอสองรอบพอสองรอบพอ
เร็วๆจ้ะ
น้องเข้มภูรินัทติมตำม
สองรอบนะครับสองรอบ เอาน้องพี่เจียเจียร้อง
3/4 โรงเรียน
ซ้ำค่ะติ่ม
เพลง
มัธยมศึกษาจุฬาภรณ์
ซ้ำ
คาบกาบเป็ดอาบน้ำใน
น้ำในกล่อง
ขาเป็ดด้วยครับขาเป็ดด้วย
คลอง ปลากระจังเลมองเพราะในคลองมีหอยวางฮะก็
ในกล่อง
ไม่บ้าล่ะ
อันเร็วเร็ว
เพราะ
ร้อนเลยร้องเลยนี่
สองรอบ
ไปไปไปนี่กัดก็อย่างนี้
เจียขอบคุณขอบคุณขอบคุณเจียขอบคุณเร็ว
บิวบิว เร็วเร็ว
ปิดพิธีก่อนปิดพิธีการปิด
ค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ น้องเข้มสุดหล่อนะคะ ก็ได้เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ